เอาละค่ะ มาถึงข้อ 21 นะคะ มันเป็นทักษะใหม่แล้วค่ะ คือทักษะ reading ability คือความสามารถในการอ่านนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเริ่มเปลี่ยนวิธีการตอบแล้วคือ 1 ข้อตอบ 1 คำตอบ ถูกแล้วได้คะแนนเลย ดีกว่าเมื่อกี้เยอะที่ต้องตอบให้ถูกทั้ง 2 คำตอบถึงจะได้คะแนน ค่ะ part นี้นะก็ส่วนนี้นะคะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนที่พี่เรียกว่า cloze test ข้อสอบที่จะเว้นช่องว่างในเนื้อเรื่องให้เติมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ In the past ในอดีต man showed little care for the survival of living things ในอดีต man คือผู้ชายสามารถใช้แปลว่าผู้ชาย แต่ว่านี้สามารถใช้ว่ามนุษย์ show แสดง มนุษย์แสดงความห่วงใยเล็กเพียงเล็กน้อยต่อการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิต live แปลว่าอยู่ living thing ว่าสิ่งมีชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิต The survival survival คือการอยู่รอด น้องเคยได้ยินคำว่า survive ใช่ไหมคะ ในเพลง I will survive อะค่ะ คือฉันจะอยู่รอด survive แปลว่า อยู่รอด I will survive คือฉันจะอยู่รอด survival คือการอยู่รอดนะคะ คือ in the past ในอดีตมนุษย์แสดงความห่วงใยต่อความห่วงใยเพียงเล็กน้อยต่อการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิต He 21 animal for food, skins, sport or for making preserved collection. Preserve แปลว่า รักษาค่ะ รักษา preserve เดี๋ยวพี่ขอพูด preserve นิดนึงก่อนดีกว่า preserve preserve คือรักษา มีสองความหมายคือ preserve รักษา แต่ถ้านี้เป็น verb ถ้าเป็น noun จะแปลว่า สิ่งพวกของหมัก อย่างเช่น น้องเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตน้องจะเคยเห็นคำว่า a jar of strawberry preserve น้องคงจะงง ว่า อ้าวโหลของสตรอเบอรี่รักษาสตรอเบอรี่แล้วไงงง strawberry preserve คือแยมสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ สามารถใช้เป็น preserve สามารถใช้เป็น noun ได้นะคะ คือแยมสตรอเบอรี่ค่ะ ไม่ใช่นอกจากรักษานะคะ น้องอย่างงไปเวลาไปเจอ เอ๊ะก็เดินซูเปอร์อ๋อนี้ strawberry preserve รักษาสตรอเบอรี่คือแยมนั่นเองแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูต่อ he อะไร woman he คือแทนมนุษย์เลยนะคะ เขาจะทำอะไรกับสัตว์เพื่ออาหาร หนัง กีฬา หรือเพื่อทำ collection ที่เก็บไว้เก็บรักษา คือเหมือนเก็บรัก collection เก็บของค่ะเหมือนพ่อ เหมือนเก็บของเป็น collection เก็บสแตมป์ในอดีตเลยแบบนี้มาดูข้อแรกว่าเราจะเติมอะไรดี change เปลี่ยน train ฝึก hunt ล่า follow ตาม เขาเปลี่ยนสัตว์เพื่ออาหาร เพื่อหนัง เพื่อเปลี่ยนสัตว์เพื่ออาหารเพื่อหนัง เพื่อกีฬา เปลี่ยนสัตว์เพื่อกีฬา ไม่ใช่นะคะ มันต้องใช้มากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ He trained animal for food เขาฝึก train คือฝึกนะคะ เขาฝึกสัตว์เพื่ออาหาร ฝึกสัตว์เพื่อเป็นอาหารเป็นยังไงคะ มันควรจะฝึกสัตว์ โอเค train animal for sport โอเคได้ แต่ว่าฝึกสัตว์เพื่ออาหารมันดูไม่ใช่ค่ะ เพราะงั้นผิดไป He hunted animal for food, skins, sport or for making preserve collection เขาล่าค่ะ เขาล่าสัตว์ เพื่อเป็นอาหาร เพื่อหนัง เพื่อกีฬา เพื่อสนุกเล่นๆที่น้องที่บางคนแบบพวกคนรวยเข้าป่าไปยิงนกยิงอะไรลงมาแข่งกันใครยิงได้เยอะกว่ากัน เป็นการล่าเพื่อกีฬาค่ะ หรือไม่ก็เพื่อมาสร้าง collection เก็บสะสมเหมือนที่น้องไปเหมือนที่จะมีไปล่าวัวกระทิล่าพวกช้างเก็บงาอะไรเพื่อมาสร้าง collection ไว้เก็บรักษาฉะนั้นข้อนี้คือข้อที่ถูกนะคะ ดูข้อ4 follow ตาม เขาตามสัตว์เพื่ออาหาร เพื่อหนัง เพื่อกีฬา เขาตามสัตว์เพื่อกีฬา มันดูไม่ใช่นะคะ เพราะงั้นผิดค่ะ ข้อ21เราก็ตอบค่ะนะคะ เขาล่าค่ะ เขาล่าเพื่อกิน เพื่ออาหาร เพื่อหนัง เพื่อกีฬา แล้วก็เพื่อทำคอลเลคชันเก็บรักษา เหมือนที่เก็บเขาวัวเขาควายไหลไปนะคะ ข้อ 22 Did living thing such as plant, butterflies and birds eggs เขาทำสักอย่าง living thing คืออย่างที่บอกสิ่งมีชีวิต เขาทำอะไรกับสิ่งมีชีวิต such as เป็นการยกตัวอย่าง plant, butterfly and bird eggs ต้นไม้ ผีเสื้อ ไข่นก มาดูช้อยกันนะคะ แป๊บนึงนะ จัดหน้ากัน Growing แปลว่าปลูก growing แปลว่า ปลูก ทำให้เจริญเติบโตนะคะทำให้ เติบโต ใช้กับ สิ่งมีชีวิตขอย่อนะคะที่มันจะไม่พอ growing คือปลูกทำให้เติบโตใช้กับสิ่งมีชีวิต ถ้าน้องเติมข้อ 22 เป็น growing growing living thing ปลูกทำให้สิ่งมีชีวิตเจริญเติบโตเช่น ต้นไม้ ผีเสื้อ และไข่นกโอเคค่ะน้องทำให้ต้นไม้ผีเสื้อเติบโตได้แต่น้องทำให้ไข่นกเติบโตมันไม่ได้นะคะเพราะมันไม่มีชีวิตไข่ค่ะไข่มันยังไม่มีชีวิตนะคะตัวที่มีชีวิตคือนกค่ะฉะนั้นข้อ 1 ผิดค่ะ ข้อ 2 collecting เก็บสะสมค่ะ collect คือเก็บ collecting คือเก็บสะสมการน้องจะเห็น choice ว่ามันเป็น verb บวก ing ทุกข้อเลย verb บวก ing เนี่ยนะคะ verb บวกเดี๋ยว โอ้ย verb บวก ing เขาเรียกว่า gerund ค่ะ gerund ทำหน้าที่ แทน noun collecting คือเก็บสะสมสิ่งมีชีวิต เช่นต้นไม้ผีเสื้อไข่นก แล้วก็รักษามัน was one hobby อันนี้ข้ามไปก่อนเราสามารถเก็บสะสมสิ่งพวกนี้แล้วก็ รักษามันซึ่งดูเข้าทีนะคะพี่ว่าเก็บไปก่อนแล้วดูเผื่อมีข้อที่ดีถ้าไม่มีก็ตอบเลยมาดูข้อ 3 catching จับสิ่งมีชีวิต catch แปลว่าไล่จับไล่จับสิ่งมีชีวิตแล้วก็เก็บสะสมมัน มันดูแปลกๆเพราะว่าน้องเห็นว่า preserve มันควรจะเป็นกับ collecting มากกว่าพี่ว่าข้อ 2 ยิ่งถูกกว่าอยู่ดีข้อ 3 ผิด ข้อ 4 raising คือ raise คือเลี้ยงดูทำให้เพิ่มขึ้น raise
สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาเรียนในเรื่อง ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาพี่ขอมาทำความเข้าใจก่อนว่าในการเรียน น้องทุกคนเนี่ยต้องผ่านในเรื่องของการเรียนการก่อนไม่ว่าจะเป็นที่เรียนโลกออนไลน์
เลี้ยงดูในที่นี้สามารถใช้คำว่า
เรียน ว่าเรา
bring up ได้ด้วย bring up a child
จะเรียน
only นะคะ
ความรู้
เช่น สามารถพูดว่า
ต่อยอด
I was born
ถ้าน้องผ่านแค่เรียนภาษาเราก็จะ
ฉันเกิดและถูกเลี้ยงดู bring up ที่กรุงเทพ raise แปลว่าเลี้ยงดูหรือทำให้เพิ่มขึ้น ใช้กับ a child เท่านั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ข้อ 2 คือดีที่สุดคือ การเก็บสะสมสิ่งมีชีวิต เช่น ต้นไม้ ผีเสื้อ แล้วก็ไข่นก เป็นและรักษามันเคยเป็น this hobby catching นี่แปลว่าไล่จับนะคะ น้องคงจะไม่ไปไล่จับต้นไม้หรือไข่นกนะคะ มันควรจะไล่จับสิ่งมีชีวิตมากกว่า ถ้าไข่นกต้นไม้ควรจะเป็น hunt ค่ะ hunt แปลว่าล่า ไม่ใช่ catching นะคะ เผื่อน้องสงสัยอาจจะน้องอาจจะเอ้ยไล่จับก็ได้นะพี่ คืออธิบายให้ละเอียดคือ catching คือไล่จับค่ะ น้องเขาจะไม่วิ่งไล่จับต้นไม้ ต้นไม้ไม่ได้วิ่งหนีน้องนะคะ ควรจะเป็น hunt ค่ะ คือล่า
เพราะฉะนั้นน้องก็มา ยังไม่ได้เรียนเนื้อหาเนี่ยให้ความรู้เพียงพอคือน้อง
And preserving
ว่าแบบ ไม่เข้าใจ
verb ing อีกแล้ว
ก่อน ก็
คือเป็น noun ค่ะ preserve รักษา preserving กลายเป็นการรักษา การรักษามัน was once a
โอเคนะ ครับ เรา
hobby เคยเป็นอะไรเนาะ hobby
ความรู้
hobby แปลว่างานอดิเรก
ก่อนอื่น
อย่างเช่น
เรามา
I have a hobby I have many hobbies such as reading ฉันมีงานอดิเรกหลายอย่าง เช่น การอ่านหนังสือ watching movie ดูหนังอะไรแบบนี้นะคะ มันเคยเป็นอะไร มันเป็นงานอดิเรกที่อะไรนะ ดู choice ข้อแรกกันค่ะ public public แปลว่าสาธารณะของประชาชน การรักษามันและการเก็บไอ้พวกเนี้ยเคยเป็นงานอดิเรกที่เป็นของสาธารณะ คือมันเหมือนแบบความหมายมันไม่ใช่ค่ะ เพราะว่า public มันอารมณ์เป็น this is a public toilet ห้องน้ำสาธารณะ public telephone โทรศัพท์สาธารณะ งานอดิเรกสาธารณะเป็นยังไง มันไม่มีใครใช้ค่ะ มันไม่ใช่นะคะ น้องฟังแล้ว งานอันนี้เป็นงานอดิเรกสาธารณะนะ คือทุกคนสามารถใช้ได้เหรอ งานอดิเรกเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถมีได้อยู่แล้วนะคะ เพราะงั้นมันผิดค่ะ ข้อ 2 private ตรงข้ามกับ public ค่ะ แปลว่าส่วนตัวเป็นงานอดิเรกส่วนตัว ทุกคนก็งานอดิเรกมันต้องเป็นสิ่งส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ มันก็ผิดอีกค่ะ อารมณ์เดียวกับ public เลย มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้อง งานอดิเรกมันไม่จำเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่า เอ้ยนี่มันสาธารณะหรืองานอดิเรกส่วนตัวงานอดิเรกสาธารณะมันแปลกๆค่ะ positive แปลว่าแง่บวกค่ะ ตรงข้ามกับ negative น้องเคยจะเห็นว่า เนี่ยหัดมี positive thinking หน่อยดิคือ มองโลกในแง่บวกหน่อยสิ positive เป็นแง่บวก มันเป็นงานอดิเรกที่เป็นแง่บวก งานอดิเรกเป็นแง่บวก มันเป็นยังไงคะ แล้วการล่าสัตว์ไอ้เก็บไข่พวกนี้มาสะสมอ่ะ พี่ว่ามันไม่แง่บวกนะคะ มันไปทำลายธรรมชาติมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดค่ะ ข้อ 4 popular ดัง เป็นที่นิยม มันไอ้การทำพวกเนี้ยเป็นงานอดิเรกที่นิยม ข้อนี้แหละค่ะคือข้อที่ถูกต้อง เพราะว่า งานอดิเรกนี้เป็นที่นิยมนะ พวกการเก็บผีเสื้อ เก็บไข่นกเนี่ยเคย มัน was once once คือเคยเป็นที่นิยม งั้นข้อ 23 ตอบ 4 นะคะ มาดูกันต่อ เรื่องราวยังเดิมเนินต่อไป As a result
สวัสดีครับ
result คือผลลัพธ์ as a result คือบอกผลลัพธ์ สรุปในที่สุดสุดท้าย
ขอ
some species species บาง species have
การที่น้องจะดูภาษาอังกฤษได้
จุด
ไม่มีทางเลย
การ collecting อย่างที่เราตอบ 22 ไป collecting
น้องเรื่อง
การเก็บสะสมสิ่งมีชีวิต เช่นพวกต้นพืช
น้องดู
ผีเสื้อ ไข่นก และการรักษามัน
แบบเนี้ย
เคยเป็นงานอดิเรกที่ popular ที่เป็นที่นิยม
ในเรื่องเนี้ย
เขาเก็บอันนี้เยอะอะ as a result ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงคะ บาง species ต้อง
ไม่
เหมือนน้องเก็บเยอะมันก็ควรจะสูญหายใช่ไหมคะ มาดูกันว่าเขามีศัพท์อะไรให้เราเติม
พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
As a result, some species have
ก่อน เรามาดู
struggle struggle แปลว่า ดิ้นรนต่อสู้พยายาม
สมดุลเนี่ยเกิด
อย่างเช่น เดี๋ยวนะ
สมดุลเนี่ย
ดิ้นรน
ต้องเกิดในระบบจิตเท่านั้น ครับในระบบจิตเท่านั้น ข้อ2
เช่น
ต้องเป็นปฏิกิริยา
The lion
ต้องเป็นปฏิกิริยา
struggled
น้องก็จะเริ่มสงสัยแล้วครับว่าปฏิกิริยาที่จับได้คืออะไร
to get out
พี่ขอยกตัวอย่างปฏิกิริยาของ
อ๋อ
ปฏิกิริยาของใช่ไหม
สิงโต ดิ้นรนต่อสู้พยายาม
คือปฏิกิริยา
ขอโทษนะ The lion struggled to get out of the cage.
ได้
สิงโตดิ้นรนต่อสู้พยายามเพื่อจะออกจากกรง struggle แปลว่าการดิ้นรนต่อสู้พยายามนะคะ เหมือนน้อง struggle เพื่อจะ
นะครับ
เหมือนคนจน struggle ดิ้นรนเพื่อจะรวยขึ้นมา เพื่อจะแบบพังงาดในสังคมได้อะไรแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะแปลว่าการดิ้นรนต่อสู้ น้อง struggle เพื่อจะสอบผ่านอะไรก็ได้นะคะ
คือปฏิกิริยา
ข้อ 24 มาดูกันต่อข้อ
มันเนี่ยมันมา
1
มันมาจาก
ก็บอกว่าการรักษาเก็บไอ้พวกเนี้ยเหมือนทำเป็น collection คือเก็บสิ่งมีชีวิตคือการล่ามันค่ะ มันทำให้มันสูญพันธุ์ทำให้หลายสปีชีส์ทำให้บางสปีชีส์ต้องดิ้นรนต่อสู้พยายาม มันต้องดิ้นรนมันก็ดูไม่ใช่อะค่ะพี่ว่ามันแปลกๆไปนิดนึง
และ
พี่ว่ามันมีข้อที่ดีกว่า เดี๋ยวพี่จะอธิบายว่ามันดีกว่าอย่างไร ข้อ 2 change
นะ
ผลสรุป
เขาเรียกว่า
บางสปีชีส์
สมการ
เปลี่ยนไป โดนล่าแล้วเปลี่ยนไปมันไม่ใช่นะคะ มันต้องแบบเหมือน มันต้องเป็นกลายพันธุ์ mutation มากกว่า change นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดค่ะ ข้อที่ 3 ผลลัพธ์อะทำให้บางสปีชีส์อะ
แล้วกดโอเค เขาก็จะเรียกว่า
disappear
ปฏิกิริยา
appear ปรากฏ disappear หายไปสาบสูญไป ก็น้องไปล่ามันออกมันก็หมดป่า มันก็ทำให้หายไป ข้อนี้พี่ว่ามันดีกว่าดิ้นรนนะคะ เพราะว่ามันควรจะหายไปมากกว่าต้องดิ้นรนนะคะ
อย่างเงี้ย
ข้อ
สมการอย่างเงี้ย
4 escape
ที่กว่าตรงหน้า
พอไปล่ามันทำให้บางส่วน
เขาเรียกว่าสมดุล
ทำล่ามันทำเป็น collection ทำให้ผลลัพธ์คือบางสปีชีส์
เรียกว่าสมดุล ประกอบด้วย
หนีไปหนีไปไหนอะไรยังไง
หน้า
งง มันสู้ disappear ไม่ได้ค่ะ
ข้างหน้าก็คือ
ฉะนั้นข้อนี้ข้อ 3 disappear ดีที่สุดนะคะ
ที่ของ A ก็คือย้อนกลับด้านหลัง ข้างหน้าคือข้างหน้า